ตาย ตาย
โอ้ยพี่มันโหดจังวะ
<laughs> แม่งร้องกูโปรไล่ปอน
ไอ้เหี้ยเต็มกระบาลสามที
หึ ไอ้กนกพี่
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โดน
กนกบอกขึ้นรถอ่ะ
ใจเย็น
อุ้ยไอ้โดนกนกขึ้นรถ
ไป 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 พิเศษสำหรับใครดูคลิปนี้กรอกโค้ดตามนี้เพื่อรับของรางวัลมากมาย
เทนอุเทนมึงชุบกันด้วยนะ
ชุบอยู่ชุบรับอยู่ชุบรับอยู่โอ้โหแม่งไม่ชุบกันวะ
ตาย โอ้ยพี่เอา
พี่ก็ตึงเกิน
ทำไมไม่ชุบกันวะ
เด้งอยู่น้องเด้งอยู่แล้วเนี่ย
โดนขึ้นรถ
ไม่ชุบกันวะเนี่ย
เด้งนะเด้ง
ไปหนึ่งปอนตาย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไอ้ดวงคนดีมีคนเดียวนะครับน้องๆวันนี้อยู่กับผมช่างดนหลักห้านะครับผมเพิ่งแต่งเวฟร้อยเสร็จนะครับถอดกระจกออกนะครับแล้วก็ใส่โลทองนะครับรักแร้ไม่ทาโลออนนี่เดี๋ยวผมมารับน้องก่อนก่อนอร่อยปังปอนน้อง
ว่าไงพี่
พี่ได้ข่าวว่าเองไปมีเรื่องมาเองไปมีเรื่องกับเด็กไหนมาเนี่ย
เด็กบูรณพลพี่
ได้เดี๋ยวพี่พาไปแก้เองโดนมันกระทืบมาด้วยใช่ไหม
ใช่พี่มันเอาผมยับเลย
ได้มันกระทืบเองยังไงมันขย้ำเสื้อเองอ่ะเองยับเลยอ่ะฮะน้อง
มัน ใช่ใช่พี่มันมันมันเอาเสื้อผมไปผมต้องใส่เกราะเลยเนี่ย
โอ้โหได้
มันเอาช็อปผมไปอ่ะ
มันตบชอบน้องกูเดี๋ยวกูจะตบหัวมันเองวันนี้เราเรียนกนกนะน้องกนกพ่อทุกสถาบันเดี๋ยวพี่ดูก่อนเองมีอาวุธอะไรมั้งเนี่ยฮะตัวเล็กของพี่
โอเคพี่ มีไม้บวกห้าพี่แล้วก็บางหลามบวกห้า
โอ้โหงั้นสบายบือสะดือโบวันนี้สะดือจุ่นเลยเดี๋ยวเองอะลงไปเล่นเลยเดี๋ยวพี่ยิงให้พี่เป็นมือปืนมีนายจัดไปหนักๆร้อยโลโอเพ่น สมัยก่อนพี่เป็นตัวแข่งโมโตจีพีอะ
โอ้ย
โค้งทีเข่าเช็ดพื้นอะ เนี่ยนี่นี่แหละนี่แหละโรงเรียนนี้แหละที่เขาว่านัวกันอุ้ยโรงเรียนเรานี่กำลังนัวกันเลยอุ้ยอาวุธอะไรมันวะน่ะ
อุ้ยใส่กันอยู่เลย
ไอ้ปังปอนไอ้ปังปอนเอาตัวนี้ก่อนปังปอน เออกระทืบกระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบกระทืบมันเลยกระทืบมันเลยซ้ำมันเลยพี่ยิงพี่ยิงกดให้พี่ยิงกดให้หัวก็โกนอารมณ์ได้ไง ไอ้ปังปอนมึงซ้ำอะไรของมึงเนี่ยปังปอนโอ้ยปังปอนพี่โดนพี่โดนทีบปังปอนช่วยพี่ด้วยน้องได้มึงต้องเจอตีศูนย์กู สวยสวยสวยทำอะไร
ปัญญาอ่อนอีดอก
เอ้ยมันด่ามึงบอกมันยาวอ่อนลุยดอก ไอ้ปังปอน
ไอ้ล้น
มันหนีแล้วมันหนีแล้วปังปอน ปังปอนเอามัน
เอามัน
สไลด์ลงมาสไลด์ลงมาสไลด์ลงมา
มันทำใส่กินแซ่บ
เอามาดิเอามาดิ
ตายซะมึงเด็ก
สวยสวยเดี๋ยวเพื่อนมันเกิดระวังเพื่อนมันเกิด อุ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะฮะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมทำไม
เฮ้ยอีโมได้ไงวะ
ไอ้ปอมมึงโดนเหรอน้อง
โดนพี่ โดนตรงในในซอกซอกไข่มุกอดามัน
ซอกไข่มุกกันดามันเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่อยู่ทะเลอ่าวไทยน้องตอนเนี้ยไอ้ปอนไอ้ปอนพี่โดน นี่ไงนี่ไง นี่ไงยิงคว่ำหมดอ่ะ ยิงกระเจิงหมดอ่ะ
ตาย
อุ้ยอุ้ย
พี่โดนเหรอ
พี่โดนร้อยหลังไอ้ปอนปอนอย่ามังหน้าหน่อยเด็กอินเต็มเลย ไอ้ปอนเด็กอินมันไม่เกี่ยวใช่ไหมมันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาเนี่ย
ใช่ มันนึงพี่มันชุบยังไม่เกิดไอ้เกิด
ปอนมาช่วยพี่หน่อย
ได้พี่
มาเลย มาเลยตายหนึ่งปอนตายสองปอน
เอาเว้ยเอาโดนก่อนเว้ยโดนเลบานอนอยู่
เฮ้ยมันเอาเราก่อนเลยปอนตายสองปอน
เอาเลยพี่เอาเลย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 
โหพี่เหม็นมากพี่เหม็น
ไอ้ปอนลุมยัดไอ้ปอนลุมยัด ตาย
อย่าคิงออตมา
เดี๋ยวพี่ชาย
ตายปอน
ไม่ไม่เท่าไหร่วะ
ตาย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  ตาย
โอ้ไม่ มันเกิด
ตายปอนตายอีกไอ้ปอนพี่โดนพี่ต่อยกับมันอยู่
นึงพี่ผมชุบเพื่อนอยู่
ไอ้ปอน ปอนพี่ต่อยกับมันอยู่น้อง <laughs> ไอ้ปอนช่วยพี่ด้วย ไอ้ปอนช่วยพี่ด้วยโอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วมาเลยสัตว์มาเลยสัตว์ ไอ้ปอนเอามันดิ มันแทงพี่ไม่อยู่เลยอะสวยตายตายมาตาย มาเลยตาย
พี่โดนพี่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 
ว่าไงโลน
โอ้กูตายโอ้
เอฟ ซี
โอ้ยปอนพี่โดนสวน มาพี่ว่าเราหลีกเลี่ยงการปะทะเลยดีกว่าน้องพี่ว่าเราวิ่งหนี
ผมชุบเพื่อนก่อนมาหนึ่ง
โอเคโอเควิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โหเพื่อนตายต่อหน้าพี่พี่เสียไม่ได้ว่ะน้อง โอ้พี่ตายด้วยเลยปอน ตาย ตาย
โอ้ยพี่ไม่โหดจังอะ
<laughs> แม่งร้องกูโปรไล่ปอน
ไอ้เหี้ยเต็มกระบาลสามที
หึ ไอ้
ใจเย็น
อะไร
กนกมัน
พี่ใจเย็นใจเย็น
โดน
พี่กนกบอกขึ้นรถอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยไอ้โดนกนกขึ้นรถกนกขึ้นรถ
ไป ไป ไป
ใจเย็นใจเย็นขอเย็บโปเย็บโปเย็บโป
โอ้โห
พี่ขึ้นรถไหม
เฮ้ยอุเทนมึงชุบกันก่อนอุเทนอุเทน
ขึ้นปอนปอนเดี๋ยวพี่ไป
ชุบอยู่ชุบรับอยู่ชุบรับอยู่โอ้
มึงชุบกันด้วยนะ
ตาย
โหแม่งไม่ชุบกัน
เอ้ยพี่เอา
โอ้ยพี่พี่พี่ก็ตึงเกิน
วะ ทำไมไม่ชุบกันวะ
เด้งอยู่น้องเด้งแล้วเนี่ย
พี่โดนขึ้นรถ
ทำไมไม่ชุบกันวะแม่ง
เด้งหน้าเด้งหลัง
ไปหนึ่งปอนตาย
เดี๋ยวพี่มันจะไปกันแล้วเนี่ยพี่รถเหลือ
พี่ลื้อหมดปอน
โดนมันโง่
รถเหลือเราเนี่ย
ปอนไปปอน
ไปกันแล้วเนี่ย
โดนโง่จังอะ
เอ้ามันไม่ไปอ่ะ
ผม ไอ้ยังไม่ไม่ไปไอ้นี่ออกเฉย
โอ้ผมตาย
ไอ้ปอนออกมาเรื่องหน้าปอนออกมาเรื่องหน้าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปอุ้มอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมตาย อยู่ตรง จี ที บี
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปรับพี่ไปอุ้มเออ
มันเบิกมันเบิกรถ
ไอ้ปอน สรุปเราเอาไงเนี่ยไปคันไหนเนี่ยน้อง
มาจนพี่เลิฟ
ไปคันพี่เลยเอ้ยเอามันเปลี่ยนคันมันไปนั่งรถส่วนตัวมันโอ้โห
นี่พี่ยิงไอ้เหี้ยนี่ลงละ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ควาย
ขอโทษครับ <laughs> มันถามพี่เลื้อนเหี้ยอะไรนะ นี่ไง
มันขึ้นรถไม่ได้
<laughs> ไอ้ปอนขึ้นมาเร็ว
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
<laughs> มันล็อกเหรอ
มันล็อกพี่มันล็อกมัน
ไอ้ปอนมันด่ากูไอ้ปอนมันยิงกูไอ้ปอน <laughs> โทษโทษพี่ผมนึกว่าอินพี่ผมนึกว่าอุเทนพี่
อยู่ก็แรง
<laughs> มันด่ากูเฮีย กูเลื้อนเหรอวะปอนฮะกูก็ไม่ได้เลื้อนนะเฮียก็นึกว่าอุเทนถวายอะ
ใช่ใช่
ยึดจุดที่ใกล้ที่สุดมันอยู่ตรงไหน
ตรงไหน
คือตอนแรกเซิร์ฟเนี่ยมันเปิดมาแล้วแต่ว่าคนเล่นน้อยตอนนี้คนเล่นเยอะแล้วน้องประมาณสี่สิบบวกละ สคริปต์อะไรแบบระบบอะไรมันก็ดีขึ้นแล้ว
ตรงไหนพี่ ประเทศลื่นมากเลยนะ
เลื่อนเมื่อก่อนมันแย่กว่านี้ที่พี่เคยมาเล่นนะ โอ้โหปอนขาวโพลนเลยน้อง
โอ้ยเอาไหมพี่
ใจเอ้ยเพื่อนเราไปแล้วเอาต้องเอาแล้วแหละพี่จะบอกว่าใจเย็นนะเนี่ยแต่เพื่อนเราแม่งมา
เอาดิ
ลื้อเลยลื้อเลย โอ้แม่งยิงพี่ ยิงกูไหมอ่ะ ยิงกูไหม กูหลบกูถามว่ายิงกูไหม
ไอ้รถมีของนะไอ้รถอ๋ออ๋ออ๋อแม่งมีของ
ตายแล้วจีโน
ไอปอนพี่ตายปอนพี่ตาย
แม่งมีของผมตาย เหมือนกันพี่แม่งมีของ
โอ้อ๋อแม่งตายแม่งกลับมาเกิดโรงเรียนเลยอย่างไว
เดี๋ยวผมมาช่วยพี่แล้ว
ปอนพี่โดนแทงอยู่ข้างนอก
ใช่ป่าวะใช่ นี่
ล่วง ล่วง
มันไม่ตายเลย หัวแม่งแข็งโป๊กไม่มีหมอนรองคอ
ปอนล้มเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตายพี่
ปอนปอนเอามันบนนั้นเลยบนรถด้วง
อุ้ย ตายแล้ว
ผมแปลกๆแล้ว
ล่วงสองปอน มันบอกว่าอะไรนะ เฮ้ยปอนพี่โดนพี่โดนแทง
เว้ยเว้ยเว้ย ดูดูตัวมันดี
ยิงไม่ล้มเลยนะไอสัตว์เนี่ย
เอ้า
มันยิงพี่
สวยเอ้ยไม่สวย
<laughs>
อุ้ยมันโดนอีโม
ปอนพี่โดนกระทืบ
มันวอลเรียกเพื่อนเลยพี่
อยู่กับไอ้นั่นน่ะไอ้หัวกับหัวมันกระน็อกน่ะ
ไปหนึ่ง
โรตีก่อน
เอ้า
เออ ซิมดีแล้วไหนซิมดีแล้วไหน
รู้มือเลยอันเนี้ย โดนก่อนสุดไง โดนจีตาย ก่อนวิโรธ โก้อีกแล้ว
กูตายเหี้ย
ตาย
จะรออีโก้อีกแล้วละ
โป
เมื่อกี้ถ้าเป็นพี่ดำผมไม่ตายนะ โทมัสร้องเลย
ทำไมมันไม่โรตีมฟรียังอ่ะ
หมด
เอ้า
เหี้ย
เอ้ยเฮียพี่แม่งของจริง
โอเคนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น map ฟาร์มสำหรับฟาร์ม monster นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าอะไร เชี่ยหมูเด้งอันนี้ monster หมูเด้งนะครับ อันนั้นผีตานีใบหญิงเหี่ยวนะครับน้องๆเดี๋ยวผมล่อหมูเด้งก่อนเฮ้ยแอดมินบอกว่าปั๊มเลือดปั๊มเกาะด้วยนะน่ารักขนาดนี้ตีได้ไม่ลงเดี๋ยว boost ผีแล้วกัน นี่ไง ต้องปั๊มเลือดปั๊มเกาะด้วยนะครับน้องๆถ้าสำหรับใครจะมานะ นี่โอเคก็ได้ของอะไรเราไปดูกัน อ๋อได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับตรงนี้ฟาร์มเป็นฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับน้องๆฆ่าหมูเด้งก่อนไอ้หมูเด้งนี้ตียากนะเออ เออ เออแม่งจนมุมละ อืม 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 หมูเด้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวโอ้แม่งวิ่งไปนู่นละ เดี๋ยวเราหมูเด้งตัวนี้นะได้เลย อุ้ย เอ็กซ์ พี เออก็คือหมูเด้งน่าจะได้เยอะกว่านะครับน้องๆพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างงี้ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดปูนนะครับแต่เราต้องตีกันแยกนะครับน้องๆ ไปก่อนเลยหนึ่งหัว ไปก่อนเลยสองหัว มานะมันต้องตีกันแยกนะครับอันเนี้ยคือ นี่ไง แม่ง มา แล้วผมคว้าอาวุธไว้หนึ่งโอ้ผมโดนยัดแม่ง ไม่อย่างแรงเลย ไอ้นี่ที่มันด่ากูวะเนี่ยคุ้นๆว่ะ โอ้โทษครับนะ ไป อุ้ยเหี้ย ตาย นะยืนผมบูครับนะ อื้อหืองิดเงียว ตาย ขอทีอีกทีครับทีอีกที ตาย
ครับ
ประมาณนี้แล้วเราก็จกปูนได้เลยนะครับน้องๆ
ก็ดี
คือมันอาจจะยากนิดนึงตรงที่แบบมี คนอื่นมาด้วยแต่เราจกผ้าครับจกผ้าครับนะ โอเคเรามา airdrop แล้วนะครับน้องๆก็เดี๋ยวเรา ยืนฝั่งไหนโอ้ฝั่งเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอปอนมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ไง เอฟ เจ็ด นะครับน้องๆนี่แล้วก็ warp มา airdrop เลยนะครับนี่ airdrop ตรงนี้แล้วก็โคคิงวันเรียว airdrop อันนี้จะเป็น airdrop รวมนะ ให้พี่เล่นอะไรน้องไอปอน มีดหรือปืนหรือไม้โอ้โหมันจะมันจะตายกันหมดนะถ้าพี่เล่นไม้พี่บอกเลย
ไม้เลยพี่
สวยนะ สวยไม่ธรรมดาด้วย
สวยอยู่แล้วพี่พี่เล่นอันไหนมันก็สวยกันหมดแล้วผวากันหมด
อือหือ เองก็อวยพี่เกิดน้อง โรงเรียนเราไม่มีแต่ผู้หญิงว่ะน้อง
ตัวพี่
ว่าไงครับน้อง
อันนี้พี่ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะ
ตาถึงนี่เราอะ
พี่ยังหล่อเหมือนเดิมนะ
ตาถึงนี่เราอะ
นี่ เราไม่ได้เจอตั้งนานแล้วพี่แต่พี่ยังหล่อเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวเจอพี่หน่อยเนี่ย airdrop เนี่ย
เอาดีพี่
แล้วน้องพี่ให้พี่เล่นไม้ด้วยเองซวย
เพราะว่าอย่างนี้ผมก็สะเบ้าเลยเฮีย
ซวยซวยไม่ธรรมดาเฮีย เดี๋ยวนี้พี่อะดูให้ เลขอะไร ไม่มีว่ะ <laughs> เอาไปน้อง
วันนี้พี่มาเก็ต
อะไรนะ
อันนี้พี่มาเก็ตป่ะนะ
สุดพี่เอาสุดพี่ตีไปไม่รู้กี่หัวเอ้ยฝั่งแม่งมาฝั่งแม่งมานักเลงนักอันธพาลมาไอ้ปอนหนีปอนหนีไอ้ปอนหนีอันธพาลมา
เฮ้ย
อันธพาลมา อันธพาลมา ว่าไงครับน้อง อันธพาลไม้ตัวนี้ตัวร้ายไอ้ตัวนี้ตัวร้าย
อย่าโดนหนักๆครับพี่ อย่าโดนหนักๆครับพี่
ไอ้สองตัวนี้ตัวร้ายเลยไอ้สองตัวนี้ตัวร้ายเลย
อย่าโดนหนักๆอย่าโดนหนักๆครับพี่
จัดไปจัดไปมันกี่นาทีอะได้หนึ่งนาทีเริ่มเนี่ยมึงซวยมึงไปกลับไปโรงเรียนมึงเลยไปไป
เอ้ยได้ได้เดี๋ยวเจอกันหนักๆพี่
จัดไปจัดไป
พี่พี่
ไอ้กระทืบมันนี้ไม่ต้องให้มันกลับหรอกเนี่ย
เอออยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะผมอยากโดนอ่ะพี่
เนี่ยไม่ต้องให้มันกลับหรอกไอ้สามตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวติ้งเนี่ย
ได้ป่ะพี่อยากโดนอ่ะพี่อยากขอหนักๆเลยพี่
จัดไปน้องพี่จัดให้ร้อยโลเพ่นเลย
เย้พี่
<laughs>
<laughs> ไอ้ปอนเอาโรงเรียนสีขาวก่อนเลยนะน้องปากแม่งแฟบทุกคนเลยวะ
เนี่ยเนี่ยบอกบอกอันนี้อ่ะ
โดน
โดน
ว่าไงครับเฮีย
หนึ่งหนึ่งกับผมเปล่า
ไม่เอาผมไม่เทรนนิ่งนะแต่ถ้าเองยาวก็มาเลยมาเลยมาเลย
มา มามามา
ไอตัวนี้หัวแข็งนะ
เอ้ยเปิดก่อนเขาเขาเขาบอกได้โปรดนะ
นี่ไงได้ปูดไหมล่ะมึง
นี่ไง
เอามาดิมาเอามาเอามา
ไป ไม่ต้องชุบมันแล้วไม่ต้องชุบมันละ
อะไร
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่อะไรมันจะเริ่ม airdrop แล้วตัวเล็ก
เอ้ยรอบหนึ่งได้อยู
อ่าได้ได้ได้ถ้าตายปุ๊บเริ่ม
่
airdrop คือตายเลยนะ ได้นี่มันอย่างหนึ่งหนึ่งครับพี่นะปอนนะเองดูนะมันซวย ปึ๊บ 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 ไปน้องไป เองรีบกลับไปถิ่นเองนะไม่งั้นเองตาย
ไม่กลัวหรอกให้หมดอะ
<laughs> ไม่ไหวกับพี่ดิ
โอ้โห
ไม่น้องบ้านพี่ขายน้ำมันเวลาเหงาพี่นั่งเผาแบงค์พันอ่ะพี่เลยมีของเล่น
เจ็บ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อยากได้อะอยากได้
นี่
ไม่มีตังค์
โอ้ยปอนแก๊งเรามีแต่แก๊งคนรวยเลยเว้ย
อ่า มหาราชาหรืออุปราชา
นี่ไงมหาราชาอุปราชา
เฮ้ยเล่นมันเล่นมัน
เอาขาวก่อนปะล่ะโอ้แม่งไม่เอาขาวแล้ว
ไปเลยครับเพื่อน ไปเล่นไหนครับเพื่อน
ไม่เอาโรงเรียนอื่นแล้ว จัดได้หมดครับเฮียจัดได้หมดครับเฮีย
อะไรนะครับเพื่อน
ได้หมดครับนะได้หมดครับเฮีย
โอเคครับ ไปเลยครับเพื่อน
เฮ้ยมันยิงผมอ๋อไอแอดมินเนี่ยไอเดฟ
ไอ้ปอน
แอดมิน
เราได้พี่งานนี้ชิว
ดันเลยดันเลยดันโลอีสานใต้เลย
แอดมิน อืม พี่ผม
เฮ้ยไม่ตายหัวยังแข็งเลยปอน
จริงพี่
น้องๆยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ โอ้โหแม่งงัดไม่ขึ้น
อืมตาย ตายหมดตายหมดประชาชนตายหมด
ตายตายตาย ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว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 
เฮ้ยอินเยอะจัด
หินแม่งเยอะไอ้ปอนพี่ว่าต้องลั่นไม้พี่ว่าต้องลั่นไม้
อินเยอะอินเยอะ
มันนี่เอ้ยเช่นนั่นน่ะตัวอีโก้เลย ระวังนะระวังนะไอ้พวกนี้มันตีเดียวกันหมดเลยนะมันเล่นรู้รู้งานรู้มือนะไอ้ปอน โอ้ยมันเอาพี่ก่อนเลยปอน
โดนเอาโดนเอาโดนเอาโดนเลยเอาโดน
เอ้ยเดิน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 
เอาไว้เอา
ไอ้เดินเดินไอ้จะยิงหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยด่าแม่กันทำไม
จะยิงทำเหี้ยอะไรวะไอ้เดิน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 
โอ้ปอนพี่โดนลุมปอน
บอกเอาไอ้โดนก่อน
กูไม่อยากมาแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่ตายวะ
เอามันดีเอามันดีเอามันดีดีอะไร
โอ้ผมตาย
ตาย
ของมันเนี่ยเอาลูกพี่กูตาย
โอ้ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ไอ้เหี้ย
ชุบไม่ใช่ผิดคนผิดคน สวยเพื่อน
เอาไปโดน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  เอาไปโดนเอาไปโดน
ตาย
ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
พี่เราโดนว่ะเราจะหมดแล้ว
เฮ้ยปอนเราจะหมดได้ไงอะน้อง
ไอ้เหี้ยเราตีขวา
เฮ้ยพี่เอาศพปอนมาแล้ว ปอนต้องลื้อน้องเองเกิดไปอ่ะ
ประเด็นนู่นโอ้โหวัววัวชอเลย
หลบดีหลบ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 
โอ้โห ดูไมค์มัน
โอ้
ไม่แต่ตัวมันตีกันเองมันตีกันเองไอ้ปอน
หลบเอากูบอกให้หลบไม่ฟังกันวะโอ
ตายปอนตาย
้
เฮ้ยพี่ตัวลำเนี่ย
มันตายเยอะไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ปอนชุบเพื่อนก่อนปอนชุบเพื่อนก่อน เดี๋ยวพี่ยิงให้เร็วๆ ปอนมาชุบเพื่อนก่อนปอน
สวยพี่ต้องอย่างนั้นแหละ
ปอนคำไว้คำไว้คำไว้เดี๋ยวพี่ชุบไอ้นี่เสร็จเดี๋ยวพี่ยิงให้ ปอนมันจะเอาพี่อย่าให้มันตีพี่น้อง นี่ไงไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้สัตว์
นี่ไงมือปืนของแท้
เฮ้ยไอ้โลนแม่งหัวแข็งจัดเลย เฮ้ยมันบูทมันบูท มันลำมันลำนี่ไงลำคันลาด
มันตาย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 ไปน้องไป ปอนโทษว่ะน้อง
เอ้าใครยิง
โทษโทษพี่ยิงเอง เล่นไปเล่นไป มันหมดแล้วปอนมันหมดแล้วโรงเรียนเราล้วนๆแล้วเนี่ยน้อง
ผมชุบเพื่อนอุ้ย ผมชุบนะพี่ยิงหน่อย
เพื่อนเราแม่งแยกเล่นเป็นสองกองแต่ไม่เป็นไรเราไหว
โอ้ผมตายโอ้โห
เหี้ยโอ้โห โลมันมันยิงกดกูมันยิงกดกู
เดี๋ยวพี่ดน เดี๋ยวเพื่อนชุบพี่ดนยิงหน่อยว้าย เออ
ตรงไหนน้องโอ้โหแม่งไม่ทันว่ะ เดี๋ยวพี่เอาปอนเองเดี๋ยวพี่เอาปอนเอง
พี่ยิงตัวชุบ
ได้ครับตัวเล็กของพี่ชุบเลย
มันเหลือแค่ตรงนี้แล้ว
ไอปอนพี่ตาย พี่มัวแต่ยิงตัวชุบไอ้นี่วิ่งบูทมาหาพี่
มีปืนมีปืนโอ้ปืนตายอีก
นี่
โลโลปอนปอนปอนชุบปอนอุ้มกูหน่อย
โดนเลย
เฮ้ยแล้วเพื่อนตีทำไม
ชุบด้วยกันเนี่ยของกันชุบ
มันเอาหมดเลย
ชุบไปเลยชุบไปเลย
ครับ ครับอ้วน ไอปอนพี่กลับมาเกิดนี่ปอน
เกิดไหนอ่ะ
เกิดไหนไม่รู้
เอ้าที่ไหน
พี่บอกไปดอกไม่ได้ด้วยโอเคประมาณนี้แล้วกันน้องๆใครอยากเล่นก็ตามมาที่เซิร์ฟไหนปอนโฟคิงวันเลียว
เอ้า เยี่ยม
โอเคไปแล้วนะครับน้องๆเจอกัน